สวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็จะ มาสอนสร้างบ้านนะนี่ชื่อผมเองไม่รู้มันขึ้นมาได้ยังไงนะ ก็ อย่างเดิมฮะตามที่ผมเคยบอกไว้ผมก็จะสร้างบ้านนะ วันนี้ก็ทะเลทรายใช่ไหมผมก็สร้างบ้านทรายทองนั่นเองนะ แล้วบ้านทรายทองจะทำไงผมทำให้ดูฮะหาที่โล่งๆฮะ เคยตรงนี้น่าจะทำได้ โอเคฮะก่อนแรกนะฮะ เนี่ยทอง ทรายฮะ เนี่ยบ้านทรายทอง บ้านทรายทอง เฮ้ย ดีวะ ทำไมมัน เป็นอย่างนี้ นี่ผมก็จะทำเป็นพื้นอยู่นะเฮ้ย ถูกป่าวะ นะก็อย่าไปทำลอกเลียนแบบนะผมทำผิด ทรายแดงมาก่อน เฮ้ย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 อัดแล้วแม่งแหลกนะ อาจจะมีแหลกแหลกแหลกบ้างซึ่งผมลง YouTube แล้วผมไปดูแล้วผมรับไม่ได้ เอาแล้วเทเลเราทรายแดงไปไหนวะ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะบ้านผมติดถนน โคตรดังเลยไอ้รถประกาศหัวขวดเนี่ย เอ้ยมันอยู่ไหนวะไอ้บล็อกเนี่ย ขอให้ทั่วก่อนนะ เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้อยู่ข้างซ้ายนี่ก็ไม่บอก โอเคเราก็ ต่อฮะ เอาการสร้างบ้านทรายทอง เอาไม่ต้องคฤหาสน์นะขอแค่กระต๊อบก็พอแล้วฮะ ขอให้อยู่ได้ฮะไม่ต้องใหญ่โตมโหฬาร ขอใช้เวลาเงียบเสียงแป๊บนึงนะ โอเคฮะ ก็วางทรายไปฮะ โอเคตอนนี้ผมกำลังสร้างโครงของบ้านอยู่นะ ของบ้านทรายทอง ผมสร้างผิดตรงไหนฮะ ก็เนี่ยสร้างเนี่ยทรายแล้วนี่ก็ทอง มันก็ถูกนะฮะ แล้วก็บทสุภาพหน่อยนะ ผมสร้างด้วยความจริงนะฮะ เสียงรบกวนนิดนึงนะผมคุยกัน นี่ผมอยู่ในห้องแล้วเนี่ย
มันเดี๋ยวมันเจ็บ
นี่ตีแมวตีแมว มาใส่ทองสวะวง
เหนียวออกมา นี่
โอเคครับผมก็จะ หาประตู ประตูอะไรดี ประตู โรงพยาบาล เนี่ยป้าดูประตูโรงพยาบาล ผมว่ามันก็ประตูจีนนะดูร้านสิจีนหรือญี่ปุ่นวะ โอเคฮะต่อไปก็ วางทองนะเพราะทรายนี่ ไม่ได้ฮะ แบบนี้เขาเรียกว่าเรียบง่ายเกินไป ทรายนิดเดียวเอง
ป้าหวยหนีกัน
เติมทรายเข้าไปอีกอะ เพื่อความสวยงาม เขาเรียกอย่างนี้หรือเปล่าว่าสวยงาม เนี่ยตอนนี้ก็มืดแล้วนะ ปักท็อชไปสักหน่อย ไม่รู้ท่านผู้ชมเจอดูได้แบบว่าตั้งแต่ละคลิปที่ผม อัดมานี่มันรวยถ้วยมาก โอเคฮะ เอาที่เหยียบมาหน่อย สวิตช์บัตเทิล แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรเพจใช่ป่ะ โอ้ยแหลกแหลกแหลก เราปักป้ายเพื่อบูชาหน่อยแหละ เฮ้ย ไอเฉย ไอจัด ขออภัยด้วยที่ไม่สุภาพ บ้าน ทรายทอง แล้วตกแต่งในบ้านต่อ นิดเดียวนะนิดเดียวพอ ผมขี้เกียจเยอะ แหลกสัตว์เลยฮะ โอเคฮะ ตกแต่งนะผมจะเลือกมาใส่ให้หมดเลย เตียง ครับกล่องเพลงที่ทำยาเช็ด แล้วก็เตาผิงเอาอะไรอีกฮะ เอาอะไรดีตัว enchant ไหม เอา enchant ด้วยกัน enchant ฮะ อันนี้แต่งแบบเรียบง่ายก่อนนะเดี๋ยวผมค่อยมาแต่งทีหลัง ติ้งครับติ้งวางไว้ตรงนี้ เตาเผา ใครมาว่าอะไรก็ว่านะนี่มันสไตล์ของผมนะผมอยากทำอะไรก็เรื่องของผมอ่ะ โอเค โน้ต หน้าสวยงาม หรือเปล่าสวยงามแค่นี้เหรอ อ๋อ ขอ sleeping เอาละ คลิปนี้ก็จบไปกันแล้วนะฮะกับบ้านทรายทองนะสร้างแบบสไตล์ของผมเองนะฮะ แบบสร้างแบบมักง่ายนะฮะเล่นอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้ สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะมันแลกอะไรดีหำเล็ก ไม่ใช่ฮะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ ยับ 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 อย่างแล้วก็ฝาก subscribe ช่องแนวเพื่อนผมด้วยนะ อาร์ตคง Channel นะ ที่มันมาคอมเมนต์คลิปที่แล้วนะฮะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนจริงๆแล้ว บ๊ายบาย เว้ย